สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีทาวน์โฮมปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น 02RH018 นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับผม สามารถจอดรถยนต์ได้ 1 คันนะครับ หลังนี้จะมีพื้นที่มากกว่าหลังอื่นนะครับ เจ้าของก็ต่อเติมด้านข้างเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราสามารถทำครัวทำอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเผื่อแบบไม่อยากให้มันมีกลิ่นภายในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างเนาะ โอเค เข้ามาห้องแรกที่เราเจอก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ก็จะมีโซฟา โต๊ะสำหรับวางแก้วนะครับ แล้วก็โต๊ะคอมให้นะครับ นี่ เดินเข้ามา ตรงนี้ก็แบ่งเป็น2โซนได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่1นะครับ ก็อยู่ใต้บันไดนะครับผม ห้องน้ำห้องนี้ไม่ได้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ตรงนี้เราสามารถแบ่งโซนตรงนี้เป็นโซนรับแขกโซนที่2ก็ได้นะครับ หรือไว้เป็นห้องทานข้าวก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวเนาะ ไว้สำหรับประกอบอาหาร นี่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถไว้เครื่องซักผ้าได้นะครับ เพราะต่อก๊อกเดินปลั๊กไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีตู้เย็นให้ด้วยนะครับผม ลืมพูดถึงไปนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับชั้นล่างเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันต่อนะครับ หลังนี้เป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะครับ ปล่อยเช่าที่เดือนละ 5,000 บาทนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะครับ ห้องนี้ยังไม่ได้ติดแอร์ให้นะครับ แต่ว่าผู้เช่าสามารถติดเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าเคยติดไว้ก่อนแล้ว แต่ว่าผู้เช่าคนเก่าเขาก็ติดเสร็จ เขาย้ายออกเขาก็ถอดออกไปด้วยนะครับ นี่นะครับผม ห้องนี้จะเป็นทาวน์โฮมอยู่ห้องริมเลยนะครับ เข้ามาตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับ แต่เดี๋ยวเราดูห้องน้ำห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องน้ำห้องที่2เนาะ นี่นะครับ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องฝ้าตรงนั้น เจ้าของแจ้งว่าไม่จำเป็นต้องห่วงนะครับ ถ้าห่วงก็ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรภายในอนาคต ก็เดี๋ยวเจ้าของจะปรับปรุงแก้ไขให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน แล้วก็มีเตียง มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะครับผม สำหรับหลังนี้ 02RH018 นะครับ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถนะครับ พื้นที่ 19 ตารางวานะครับ สามารถ เดินทางได้สะดวก ปล่อยเช่าที่ เดือนละ 5,000 บาท ขออภัยนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวก โลเคชั่นอยู่ที่แยกแม่เหียะนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ ให้พร้อมอยู่เลยนะครับ สัญญาขั้นต่ำ1 ปี ประกัน 2 ล่วงหน้า 1 นะครับ จ่าย 3 เดือนเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ใครที่มองหาทาวน์โฮมหรือบ้านเช่า ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ มาทางหางดงนะครับ อยู่ใกล้กับแยกแม่เหียะเนาะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 6-7 กิโลนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ปล่อยเช่าที่เดือนละ 5,000 บาทนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ